สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม อ่ะคลิปนี้ผมจะเพิ่มมาดูสิ่งที่แบบน่าหนักใจที่สุดเวลาทำฝรั่งกิมจูก็คือการตัดแต่งกิ่งนั่นเองครับ เพื่อนๆหลายคนก็จะลังเลนะครับ ยิ่งมือใหม่ด้วยกลัว ตัดแต่งได้ตอนไหน ตัดแต่งยังไง แต่งหนักได้ไหมแต่งแล้วต้องทำยังไง มันจะจุกจิกเยอะแยะมากมายเลยนะครับกับไอ้แค่การตัดแต่งกิ่งเพราะว่านี่คือสิ่งสำคัญเวลาทำฝรั่งคือการแต่งกิ่ง ทีนี้รูปแบบการทำของผมเนี่ยผมไม่ได้ทำเป็นรุ่น การทำฝรั่งเป็นรุ่นหมายถึงว่าเราตัดแต่งต้นทีเดียวเนี่ย แล้วเขาออกดอกเยอะห่อเยอะ เก็บทีละเยอะ ตุ้มเดียวได้เงินก้อน แต่ผม ผมจะทำแบบ อ่าเก็บตลอดห่อตลอดตัดแต่งกิ่งตลอด และผมจะพามาดูครับรายละเอียดถ้าเราทำแบบนี้เนี่ย เราต้องใส่ปุ๋ยรดน้ำแบบไหนยังไง แต่งยังไง มาดูครับไม่ยากเพราะผมทำฝรั่งตรงนี้ก็คือตั้งแต่ปี ห้าเก้านะผมไม่ได้ใช้สารเคมีเลยผมทำแบบปลอดสาร ปลอดสารกับ เอ็น ซี คนละแบบนะครับ คนละอย่างกันเลยอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับพามาดูรายละเอียดว่าตัดแต่งใส่ปุ๋ยแบบไหนยังไง มาดูครับ ตลอดไม่เห็นมีลูกเก็บสักอัน ถ้าเพื่อนๆดูคลิปผมบ่อยๆจะรู้ แต่ช่วงนี้ช่วงที่ผ่านมาเนี่ยผมไม่มีเวลาจริง ผมก็เลยห่อไม่ทัน แล้วก็ไม่ได้ห่อมา หลายเดือนแล้วครับ เพราะมันหลายอย่างเนาะ อ่ะวันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ครับ แต่งกิ่งตอนไหน ผมแต่งตลอดครับ ไม่ว่าจะเป็นลูกที่กำลังจะเก็บ มีในต้น ลูกคือยังไงก็ช่าง ผมไม่ได้สนใจ แต่ผมจะแต่งตลอด การแต่งไม่ได้แต่งโหดนะครับ แล้วผมจะบอกว่าถ้าแต่งโหดเกินไปเป็นยังไงด้วยอ่ะมาดูครับ อย่างที่เราแต่งเนี่ย คือเราเลือกกิ่งอย่างนี้นะฮะอ่ะ ต้นผมอายุเยอะแล้วเนาะ เดี๋ยวนะ ถ้ากิ่งพวกนี้เนี่ยใกล้โคนเพื่อนๆเอาออกเลยนะครับ เนี่ยไม่ต้องเก็บไว้ ไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะว่ามันจะเป็นพาหะของโรคแมลง นี่ทำให้มันโล่งส่วนโคนดูอันนี้เน่าตายไปแล้ว ไม่ต้องไปสนใจนะครับอ่ะดูกิ่งหลัก กิ่งหลักมาอย่างนี้ ทีนี้กิ่งที่มันออกข้างแบบนี้เนี่ย สามารถเก็บไว้ได้นะครับ ไว้เป็นกิ่งหลัก แต่เวลาเพื่อนๆแต่งกิ่งต้นเล็กๆเนี่ยผมเห็นนะในกลุ่มในหลายๆคนเนี่ยโหแต่งโหดเหลือเกิน เพื่อนๆจะชอบเด็ด ใบบริเวณตรงนี้ ผมบอกเลยนะครับ ถ้าเด็ดตรงนี้ออกเนี่ย มันจะทำให้กิ่งเราเนี่ยเล็ก พอกิ่งเล็กเนี่ยการรับน้ำหนักมันก็ไม่ได้สู้กิ่งใหญ่นะครับ เนี่ยต้องอย่าอย่าเด็ดอย่าพยายามเด็ดหลายคนเด็ดออกเลย อย่าพึ่งนะครับ ปล่อยไว้ก่อน แล้วกิ่งที่ควรแต่งแต่งแบบไหนที่มันแต่งได้ตลอดกิ่งพวกนี้ฮะเนี่ย ไม่มีดอก ใช้กรรไกรนะครับ อย่าทำเหมือนผม คือผมชินแบบนี้ ถ้าผมใช้กรรไกรเนี่ยผมจะตัดแบบมือบอลมาก นี่ เด็ดออกนี่ เริ่มโล่งแล้วฮะ เห็นไหมฮะ เริ่มโล่งแล้ว อืมขี้เรเด็ดออกนี่ แล้วกิ่งที่มันดันขึ้นสูง หมายถึงว่ามันดันขึ้นแบบนี้เนี่ย เอาออกเลยครับ มันรก นี่แบบนี้ฮะ เนี่ย ไปข้างบนเนี่ย คือเราจะห่อไม่ถึง และมันก็ยาก ก็เด็ดออกครับ ใช้กรรไกรนะฮะ อย่าทำเหมือนผม ผมก็จะบอกเสมอ แต่ผมด้วยความเคยชินของผม นี่ เห็นไหมฮะ เขาจะเริ่มโล่ง นี่ อันนี้ไม่สวย ตัดออกเลย ไม่สวยตัดออก นี่เห็นไหมฮะ โล่งแล้วก็ไม่รกเกินไป แต่ถ้าเพื่อนๆเอาใบฝรั่งออกมากเกินไป สิ่งที่ตามมาคือรสชาตินะครับ ฝรั่งจะไม่ค่อยหวาน ถ้าเกิดเราเอาใบฝรั่งออกด้วย อันนี้ก็ปล่อยมาอย่างนี้เลยนี่ เห็นไหมฮะเนี่ย กิ่งที่ไม่มีดอกเด็ดออก ลูกใหญ่เกินแล้วเด็ดออก ไม่สวยเด็ดออก นี่ ผมไม่อยากแต่งหรอก ผมมันมือบอล เนี่ยปกติออกมาถ้ามีดอกไม่ต้องเด็ด อันนี้ไม่มีเด็ดออกครับ ก็ประมาณนี้เราจะแต่งแบบนี้ได้ตลอดเลยนะครับ สมมุติว่าเพื่อนๆห่อไปแล้วอ่ะสมมุติว่าผมพาไปดูโซนที่ผมห่อแล้วแล้วกัน เอาโซนไหนดีเนาะ ข้างหลังนี้ดีกว่า ห่อเสร็จแล้ว นี่ ถ้าเราห่อแล้ว มองไปตรงนี้รู้สึกเฮ้ยรกจังอะลองเข้ามาดูหน่อย อันนี้มีลูกเก็บไว้ อันนี้ไม่มีลูกเด็ดออก ไม่มีลูกเด็ดออก อันนี้มีลูกมีดอกเก็บไว้ อันนี้ไม่มีเด็ดออก นี่ไม่มีเด็ดออก เด็ดออก เห็นไหมฮะ มันจะเริ่มโล่งแล้ว เนี่ยเกะกะเด็ดออกนี่ฮะ ก็จะแต่งประมาณนี้แต่งได้ตลอดนะครับ ไม่ต้องไปสนใจว่าแต่งตอนไหนแต่แต่งมากแต่งน้อยคือการแต่งเนี่ยหนึ่งก็คือการควบคุมทรงไม่ให้มันสูงเกินไป ถ้าสูงเกินไปแล้วก็ดูแลจัดการยาก ถ้าระยะห่างมันชิดเกินไป เวลาเอาของออกผลผลิตออกเข้าออกก็ยาก ผมของผมระยะสี่เมตรครับ ตรงนี้อ่ะแล้วทีนี้หลังจากที่เราตัดแต่งกิ่งเสร็จแล้ว ใส่ปุ๋ยยังไง เหมือนเดิมครับของผมสูตรเสมอครับสิบห้า สิบห้า สิบห้า ก็ พื้นที่ประมาณหนึ่งไร่กลมๆผมใส่สองครุแค่นั้นครับสองเดือนครั้ง ใส่แค่นั้นสองเดือนครั้ง รดน้ำก็สามวันครั้งสี่วันครั้งสองวันครั้งขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมสภาพดิน ส่วนการรดน้ำเพื่อนคนใดไม่เข้าใจลองพิมพ์คำว่า การรดน้ำฝรั่งกิมจู แล้วก็วรรคสวนกิตติธรา มันก็จะขึ้นในส่วนของผมมา ก็ไปดูเอานะครับว่าเออรดน้ำแบบนั้นแบบนี้ว่าถ้าผมพูดไปมันก็ยาว ผมก็จะพยายามทำคลิปแยกออกมาเพื่อให้เพื่อนๆได้ดูว่าเออแต่ละอย่างเนี่ยมันแบบนี้นะจะได้อธิบายเข้าใจไปเลยดูฮะ ให้มันโล่ง ต้นเงาะครับ อยากกินก็ปลูก แค่นี้ฮะอ่ะเพื่อนๆคนใดอ่าไม่เข้าใจการแต่งกิ่งก็ดูเอานะครับ หรือยังไม่เข้าใจถามยังไงก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ ในส่วนตรงนี้ เพราะว่าการตัดแต่งกิ่งกับฝรั่งมันเป็นของคู่กัน ถ้าเกิดเพื่อนๆไม่ตัดแต่งกิ่งเลย โอกาสที่เขาจะออกดอกก็น้อย หรือถ้ามันรกเกินไปโรคแมลงก็มา หรือตัดแต่งกิ่งมากเกินไป <laughs> ก็ไม่ดีครับ ก็ดูความเหมาะสมเอาครับ ว่าความเหมาะสมของต้นเราเนี่ยไซส์นี้ แบบนี้ถ้าถามผมว่าเน้นตรงไหนที่สุดเวลาตัดแต่งกิ่งอ่ะผมนั่งให้ดูตรงนี้ สังเกตไหมครับว่าโซนตรงนี้เนี่ย โล่งโปร่ง นี่โล่งโปร่ง นี่ ประมาณเนี่ยจะโล่งโปร่ง เพราะว่าไม่อย่างนั้นแล้ว มันจะหญ้าดันขึ้นมา ต้นก็รก แค่นั้นเลยครับ ปัญหาโรคแมลงตามมาทันทีเลยครับ มันมาเร็วมาก ดังนั้นการตัดแต่งกิ่งก็คือเพื่อให้มันโล่งมันโปร่ง อย่าให้แมลงมีที่ซ่อน และส่วนหนึ่งก็คือเอากิ่งที่มันไร้สาระออก มันไม่จำเป็นออก เพื่อที่จะได้มีกิ่งใหม่แทงขึ้นมา ฝรั่งเราจะได้มีลูกห่อตลอด แค่นี้เลยครับ ไม่ยาก ถ้าตัดแต่งกิ่งแล้วมันไม่ออกดอกออกผล สาเหตุหนึ่งก็คือเวลาเพื่อนๆตัดแต่งกิ่ง กิ่งที่เพื่อนๆเก็บไว้ มัน มันต้องขนานกับพื้นโลกนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูตรงนี้ เห็นไหมครับ มีนี่ หนึ่ง สอง สาม อันนี้ดันขึ้นสูงแบบนี้เนี่ย ถ้าเพื่อนๆไม่โน้ม ถ้ามันพ้นมือเราแล้วก็เอาออกเลยครับ กรรไกรตัดแต่งกิ่งช่วย มันอยู่ มัน มันช่วยอะไรผมไม่ได้หรอก แต่งเอาก็ได้โน้มเอาเนี่ยฮะ จะสังเกตว่าผมจะเก็บกิ่งไว้ก็คือ กิ่งที่ลักษณะแบบนี้ ลักษณะแบบนี้เท่านั้นครับ ที่เขาจะออกดอกออกผลมาก แต่ที่มันดันขึ้นสูงแบบนี้เนี่ย ออกไม่ออกแต่มันน้อยเอาออกเลยครับ ต้องไปแคร์ เอาออกเลย แล้วบางทีเนี่ย เราเก็บกิ่งไว้เยอะเกินไป ถ้ากิ่งเยอะมากเกินไปมันรก มันก็ไม่ค่อยออกดอกเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็ดูเอา แล้วก็ปรับใช้เอา เพราะว่ามันจำเป็นจริงๆ การตัดแต่งกิ่ง และเพื่อนๆทีนี้ไม่ต้องแคร์นะครับว่า ตัดแต่งได้ตอนไหน ตัดแต่งยังไง แต่งเบาๆแบบเนี้ย แต่งไปเลย แต่ถ้าแต่งหนักๆ บางคนแต่งกิ่งกับการทำสาวเนี่ย แทบจะใกล้เคียงกันเลยนะครับ แหมตัดจะโล่งเตียนเลยทีเดียว อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็พาเพื่อนมาดูการตัดแต่งกิ่ง <coughs> โอ้โห รุนแรงครับ จามไม่ตัดครับ ไปแบบนี้แหละ ก็ตัดแต่งแค่นี้แบบนี้เบาๆอย่างนี้ ได้ตลอด รดน้ำใส่ปุ๋ยให้สม่ำเสมอ ฝรั่งก็ออกดอกตลอดครับ ไม่มีอะไรมาก ไม่มีอะไรยาก อ่ะ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ